ที่อุทยานแห่งชาติทะเลบัน ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานปล่อยตัวนักวิ่ง Fruit Trail โดยมีนายรัชตะสำราญชลารักษ์ หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสักการะกปิลการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล สสเขต 1 และสสเขต 2 สตูล หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีเปิด นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่า สำหรับการจัดการวิ่งโครงการ Fruit Trail ในครั้งนี้ เป็นการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลที่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน โดยมีการนำของดีของเด่นประจำจังหวัดสตูล อย่างเช่นผลไม้ ผสมผสานผ่านการแข่งขัน เป็นการนำพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับจังหวัดสตูล มานำเสนอเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของจังหวัด โดยมีเส้นทางการวิ่งไปในสวนผลไม้ เป็นนวัตวิถีที่นำพาผู้คนจากทั่วสารทิศลงพื้นที่จริงผ่านการวิ่งเทรล และมีโอกาสชิมผลไม้ที่อร่อยของจังหวัดสตูล โดยนักวิ่งจะได้ชิมผลไม้นานาชนิดตามจุดบริการน้ำ ระหว่างทางชุมชนจะได้มีส่วนร่วมทั้งการเป็นอาสาสมัครและร่วมการแข่งขัน ที่สำคัญเป็นการกระจายรายได้ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วย นับเป็นโอกาสที่ดีที่จังหวัดสตูลจะได้มีโอกาสต้อนรับนักกีฬา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจากทั่วประเทศ